สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ราศีกันย์ กันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาธาตุดินปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันนะคะ รักที่มีเรื่องเป็นราวกันอยู่ตอนนี้ คนไหนที่มีเรื่องกับคุณ <laughs> คนไหนที่มีประเด็นกับคุณก็เอาคนนั้นแหละค่ะขึ้นมาดูกันนะ อ่ะ ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานคุณกันหน่อย สิบดาบ โอ้โห เจอพลังงานไพ่ใบแรกสิบดาบ แปดเหรียญ The Judgment Strength แล้วก็หกถ้วย ช่วงนี้คุณกันอาจจะเจ็บปวดมาก โดนกระทำย่ำยีหัวใจเจ็บแสนสาหัส ระวังเรื่องราวของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อเอยของแหลมทิ่มตำ มีเกณฑ์จะได้ผ่าตัดนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของการผ่าตัดก็อาจจะเคล็ด ถือเคล็ดเอาคือมีดบาดของมีคมทิ่มตำประมาณนั้นก็ได้นะคะ อ่า การเจ็บมีเรื่องราวจากคอลงมาจนถึงสะโพก อาจจะเป็นพวกปวดหลัง อ่า นั่งมากเป็นออฟฟิศซินโดรม หรือเรื่องราวของการเจ็บปวดเจ็บกระดูกเจ็บเส้นเอ็นทั้งหมดรวมอยู่ในไพ่ตัวนี้นะคะ เอ่อ ไม่ใช่ฟังแล้วตกใจ หุ้ยฉันจะต้องโดนผ่าตัดไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ทุกทุกอย่าง อาจจะแค่เรื่องราวของการเส้นพลิกเส้น อ่า เอียงคอคอตกหมอนได้หมดนะคะ ในเรื่องราวตรงนั้น อ่ะนะคะ มีเรื่องราวของการเจ็บปวด ในเรื่องราวของโดนกระทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเธอทำมาฉันก็ทำกลับเหมือนกัน เธอทำให้ฉันเจ็บ ฉันก็จะทำให้เธอเจ็บ เจ็บยิ่งกว่าที่ฉันเจ็บ เออ นะคะ มีการพูดคุยเจรจาหรือ หรือนะคะ หรือคนกันอาจจะเป็นการที่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร ว่าเธอทำให้ฉันเจ็บ ขอให้เธอได้รับบทเรียนกับสิ่งที่เธอทำ ให้เธอได้เจ็บปวดอย่างที่ฉันเจ็บปวดเช่นกัน คุณกันเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะ ถ้าฉันคิดจะทำอะไรแค่ฉันอธิษฐานจิต เธอต้องได้ผลนั้นแน่นอน <laughs> เออ กันว่านะ กันว่าแบบนั้น <laughs> ไม่ได้ ไม่ใช่ความแค้นนะคะ แต่เป็นความเจ็บไง คือเจ็บก็เลยพูดไปงั้นแหละ แต่ระวังตัวเองเป็นคนที่พูดแล้วทำให้แบบ คือการ การพูดในลักษณะนี้มันอาจจะแบบได้ผลทันตาเห็นไง อาจารย์ถึงบอกว่าคุณกันอย่าไปแช่งใครเขานะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อาจจะมีการพูดคุยอยากได้ให้คนเก่ากลับมา มาขอคืนดีเอ่ย หรือมาแก้ไขมารับความเจ็บปวดในสิ่งที่เธอกระทำกับฉันก็ได้นะคะ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่า คนรักที่มีประเด็นของคุณกันตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สี่ไม้ อัศวินดาบ สองเหรียญ เจ็ดถ้วย The Tower เป็นเรื่องราวของการ เขาอาจจะพูดคุยบอกกล่าวคุณกันอย่างรุนแรงกระทันหัน พูดแบบไม่คิด ไม่กรองก่อนใช้อารมณ์ พูดออกมาเลยว่า เลิกกัน ฉันกับเธอเลิกกันนะ อะไรเงี้ย เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะมีคนที่เขาคุยอยู่ มันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ก็เลยทำให้เขาอยากสานสัมพันธ์กับคนอื่น ก็เลยใช้วิธีบอกเลิกเราไปซะงั้น แต่การเลิกของเขามันไม่ขาดอะสิ มันยังวนเวียนวนเวียนทำให้คุณกันรู้สึกว่าตกลงจะเอาไง บอกเลิกแล้วก็ไปเลยสิ มันก็ไม่ใช่ไหม มันก็ยังวนเวียนมาให้ให้ให้ฉันได้รู้สึกแบบอะไรยังไงนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่บอกเลิกปุ๊บ เพิ่งจะบอกเพิ่งจะเลิก แต่ก็ยังไม่ได้วนกลับมา ไอ้โคไอ้ไอ้ไอ้เราก็มีความรู้สึกว่าเขาจะไปจริงเหรอ เขาเลิกกับเราจริงเหรอ เขาหายไปเลยเลย เขาหายไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนไหนที่นานหน่อยก็อาจจะมีการวนเวียนกลับมา แต่การวนเวียนยังไม่ชัดเจนไง ก็เลยตกลงว่าจะจะกลับมาจริงๆ หรือว่าเธอแค่มาแหย่ฉันรู้สึก อ่า รู้สึกรักแล้วก็คิดถึงเธออีกเนี่ย มันมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่เนี้ยถ้าใครต้องการดูส่วนตัวก็ทักหาอาจารย์แล้วกันเนาะ เพราะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยว่า เรื่องราวที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร Queen of Wands สามเหรียญ เก้าไม้ ห้าถ้วย เจ็ดไม้ เอ่อ ที่ผ่านมามีเรื่องราวของการ คือเขาเรียกว่าพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องและเหมาะสม มีอยู่คนหนึ่งที่ใช้เหตุใช้ผม ใช้เหตุใช้ผลในการพิจารณาใช้ตรรกะคิดคิดคิดพิจารณา ฉันจะไม่ใจร้อน ฉันจะไม่ทำอะไรวู่วามเสียใจก็อดทนกับเรื่องราวตรงนั้นมาพักหนึ่ง จนมันไม่ไหวแล้วนะคะ กับเรื่องราวจึงได้มีการนัดคุยเจรจาอะไรกันบางอย่างในการทำการตกลง แต่การพูดคุยเจรจาตกลงตรงนั้นมันไม่เป็นผล มันมีแต่ทำให้มันหนักกว่าเดิมและเหนื่อยกว่าเดิมกับเรื่องราว จึงเกิดความเสียใจกับการเจรจาตรงนั้นกะว่ามันจะดีกับกลายเป็นเสียไปเลย คุยกันไม่รู้เรื่องไปซะงั้นอีกนะคะ เขาก็คือคนมันจะไปอ่ะ คุยดีให้ตายก็ไปอยู่ดีแหละ มันหาเรื่องจะไป คุณพูดด้วยเหตุด้วยผล เขาก็ไปเพราะเขาหาเรื่องจะไปนะคะ คุณไม่ผิดเขาก็ให้คุณผิดอยู่ดีนั่นแหละนะ อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราว ระหว่างคุณกัน ถ้าคุณกันพูดได้บอกได้คุณกันจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร คุณกันพูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่า เก้าดาบ Justice เก้าเหรียญ เก้าไม้ เออแปดไม้สิ <laughs> แปดไม้แล้ว The Emperor อ่ะ ด้วยความที่คุณกันนะคะ มีการทวงถามความยุติธรรม ไอ้ที่ผ่านมาฉันเครียดกับเรื่องนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับจิตฉันตก คิดกังวลคิดมากกับเรื่องนี้มานาน แสนนาน ระยะหนึ่งเลยแหละ ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเจออยู่มันไม่ยุติธรรมกับฉันเลย ฉันทำอะไรผิด ฉันทำดีกับเธอทุกอย่าง ในสิ่งที่ฉันให้เธอได้ เออ support เธอทุกอย่างดูแลเธอทุกอย่าง เปิดกิจการเปิดงานเปิดอะไรที่มันเป็นธุรกิจร่วม ฉันก็ทำไปทำให้มันเธอเธอทำให้เธออะเพื่อที่จะให้เธอได้มีธุรกิจการงานที่ดีหรือหรือเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนรัก หรือเป็นการ support คนรักก็ได้ทำให้เธอทุกอย่าง แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมามันคือความไม่ยุติธรรมอ่ะ มันคือสิ่งที่ทำร้ายจิตใจฉันเหลือเกินอ่ะ เธอไปสนใจคนอีกคนคนหนึ่งที่เขาเธอเพิ่งรู้จักเขาอ่ะเพิ่งคบเขาได้ไม่นานแต่เธอไปรู้สึกให้เขาทั้งหมด แต่ฉันกับเธอที่คบกันมาแล้วฉันให้เธอทุกอย่างแต่สุดท้ายสิ่งที่ฉันได้มันคือแค่นี้เหรอ มันคือนี่เหรอคือสิ่งที่ฉันได้รับกลับมานะคะ กันก็มีต่อล้อต่อเถียงนะ <laughs> มันมีความรู้สึกเจ็บปวดอ่ะ มันไม่ยุติธรรมอ่ะ เออ บางคนอาจจะมีเรื่องราวของการกำลังรอการเลิกลาหรือการหย่าร้างกันก็ได้ สิ่งที่เธอให้ตอบกลับมาคือการหย่าร้างฉันเนี่ยหรอ การเลิกลากับฉันเนี่ยนะ นะคะ มันก็เลยทำให้คุณกันอาจจะเก็บกับความรู้สึกนั้น แล้วก็พร้อมที่จะใส่ทันทีถ้าฉันเจอหน้า <laughs> เออ นะคะ อย่าเพิ่งใส่กันขนาดนั้น ใจเย็นๆนะ ถ้าอยากให้เขากลับมา การกลับมามันมีสอง อ่า มันมีหลายลักษณะ บางคนอยากให้คนรักกลับมา ก็ให้อาจารย์มาทำให้ เอาดึงกลับมา กลับมาแล้วก็เอามาทะเลาะกัน <laughs> อ่า กลับมาแล้วฉันแค้นมากเลย เอากลับมาให้หน่อยอาจารย์ เอากลับมาแล้วก็มาทะเลาะกัน แต่บางคนบางเคสนะคะ เอากลับมาก็รักกัน พัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่แก้ไขกัน ฉะนั้นแต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกัน อ่า บางเคสก็แค้นกันเหลือเกิน <laughs> นะคะ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้ขอดูคนรักที่มีประเด็นของคุณกันเขาตอบคุณว่ายังไง ถ้าเขาพูดได้ตอบได้ The World สองดาบ สองถ้วย หกดาบ และ แปดดาบ คนรักของคุณกันที่มีประเด็นอยู่ เขาบอกว่า เขาบางคนเป็นความรักต่างแดน รักต่างประเทศ คนรักไกลกันอยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนรักเป็นคนเชื้อชาติต่างชาติต่างศาสนากับเราก็ได้ เอ่อ เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันอยู่ดีๆถึง ถึงเป็นแบบนี้ ฉันก็รู้สึกว่าไปเจอคนนั้นฉันรักฉันหลงฉันลุ่มหลงมามาฉันรักเขามากอ่ะ คือเพิ่งเจอแต่ทำไมฉันรักและฉันรักเขามากด้วย อาจจะโดนพิษเสน่ห์ เสน่ห์มน มนเสน่ห์ใดๆที่ทำให้เขารุ่มหลงมอเมาก็ได้นะคะ คุณกันค่ะ เผื่อเขาโดนเสน่ห์ <laughs> เออ ใครอยากจะแก้เสน่ห์ก็ทักมาหาอาจารย์ <laughs> นะคะ เขาบอกว่า ฉันก็ไม่รู้ทำไมฉันไปรักเขาเนี่ยสองถ้วยฉันรักเธอจังฉันรักเธอเธอรักฉันจังเลยกับคนเนี้ยกับคนใหม่ที่เขาไปเจอก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินหน้าต่อคนคนเนี้ย อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากเดินหน้าต่อฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเลยขึ้นทำไมฉันถึงรักเขา ไม่มันมีการได้เลือกอะถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแต่ใจมันไปหาเขาแล้วอะถ้าจะให้เลือกมันเลือกไม่ได้ไง ก็เลยเออถ้าหากว่าเธอจะต้องใช้คำว่าเลือกฉันก็คงจะไปหาเขาเพราะฉันหลงเขาแล้วลุ่มหลงจริงๆก็ยอมรับว่าลุ่มหลงมัวเมารักเขามากถึงขนาด กล้าที่จะบอกคนรักว่าฉันเลือกเขา ประมาณนั้นแต่พอเอาเข้าจริงๆก็มีความรู้สึกอึดอัดกับเรื่องที่เป็นอยู่กับความรู้สึกว่าฉันไปเลือกเขานี่แหละมันอึดอัดจริงๆมันอึดอัดมากตกลงว่าฉันฉันเป็นอะไรนะคะบางทีก็รู้สึกงงๆกับตัวเองว่าเอ้ยฉันเป็นอะไรทำไมอยู่ดีๆฉันมันรักคนนี้มากหลงคนนี้มากแล้วคนรักของฉันล่ะที่ฉันรักอยู่อ่ะ คนคนนั้นน่ะก็คือหมายถึงคุณกันอ่ะว่าแล้วคุณกันล่ะทำไมฉันถึงหายออกมาหรือแยกตัวออกมาทั้งๆที่ฉันก็รักคุณกันแต่ทำไมฉันลุ่มหลงมัวเมาคนนี้จังเลยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปในวันข้างหน้า เอ่อ The Hierophant Eight of Cups สี่เหรียญ อัศวินดาบอาจารย์ไม่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์ไม่เก่งภาษา อาจารย์ใช้ภาษานี้แหละผ่านภาษาไทยแล้วนี่แหละแล้วก็อัศวินเหรียญ เอ่อ ถ้าระหว่างคุณสองคนนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคนหนึ่งยังยกดาบอยู่ในใจนะคะถ้าเขากลับมาถึงแม้คุณจะรักกันมีกันและกันไว้ในใจถ้าเขากลับมาอีกฝ่ายก็พร้อมที่จะ คือฉันให้อภัยแหละแต่การให้อภัยก่อนให้อภัยฉันขอฟันสักเชาะแชะชะหน่อยได้ไหมเออแค้นเว้ยแค้นเว้ย <laughs> เก็บในใจนะคะถ้ามาฉันขอใส่สักหน่อยแล้วกันถึงจะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าหากเขาเป็นคนรักที่อยู่ต่างแดนหรือคนละเชื้อชาติมันอาจจะมีเรื่องราวของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมความคิดในเรื่องราวของความรักที่มันแตกต่างต่างชาติเขาอาจจะมีความรักที่เอ่อไม่ได้ฟิตเหมือนคนไทยอย่างคนไทยอาจจะรักเดียวเมียเดียวผัวเดียวเมียเดียวอะไรเงี้ยแต่ต่างชาติเขาอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นก็ได้มันก็เลยทำให้มีความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมความคิดและอายุนะคะอายุก็มีความแตกต่างนะ ศีลไม่เสมอกันก็ไปด้วยกันได้ยากนะคะแต่คุณสองคนยังมีความรักกันอยู่นะยังกอดกันไว้แน่นเพราะอะไรเพราะว่าเริ่มต้นคือเราเลือกกันแล้วฉันกับเธอเราเลือกกันแล้ว คิดว่าเราสองคนจะไปต่อในความสัมพันธ์คิดว่าเราสองคนเดินหน้าไปด้วยกันได้แต่วันดีคืนดีมันเกิดอะไรขึ้น ไหนเป็นแบบนี้นะคะคุณสองคนก็แค่ อ่าถ้ากลับมาก็แค่คนนึงให้วางดาบก่อนอย่าเพิ่งถือดาบใส่นะคะวางดาบก่อนแล้วเข้ามาคุยกันดีๆมันมีอะไรที่ทำให้เราสองคนที่จะต้องมีเรื่องราวของความแตกต่างตรงเนี้ยที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างเรามาเคลียร์กันตรงนั้นหน่อยไหมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมความรักมันถึงเป็นแบบนี้มันมีอะไรมันมีปัญหาอะไร เคลียร์กันตรงนั้นมันหมดรักกันแล้วหรือยังไงหรือเธอรักฉันอยู่แต่ทำไมเธอไปเป็นแบบนั้นมันมีอะไรไปแก้ไขตรงนั้นอีกทีแต่ถ้าใครต้องการรู้ว่าจะแก้ไขอะไรยังไงก็ทักหาอาจารย์ได้มาดูดวงส่วนตัวแล้วมาแก้ไขปัญหาตรงนั้นกันว่ามันเกิดจากอะไรนะคะถ้าแก้ได้แก้แก้ไม่ได้เราก็คงต้องปล่อยไปตามสถานการณ์นั้นๆบางทีบางคนก็หมดวาระบุญกรรมต่อกันบางทีบางคนก็แค่เป็นเรื่องราวของกรรมพัดภาคที่คุณสองคนทำมาร่วมกันนะคะฉะนั้นแต่ละคู่แต่ละเคสมีไม่เหมือนกันถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์นะคะที่เบอร์โทรไลน์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรหาอาจารย์ได้นะคะแล้วก็ ถ้าใครจดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอจะมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรไลน์ให้ตรงนั้นไปแอดหาอาจารย์อีกทีหนึ่งทักสอบถามรายละเอียดเรื่องราวต่างๆได้ดูดวงโปรโมชั่นกลางวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะถ้าใครต้องการดูช่วงกลางคืนที่มันไม่ตรงกับเมืองไทยนะคะถ้าต่างประเทศอยู่ไม่ตรงเมืองไทยช่วงกลางคืนก็เป็นค่าครูปกตินะคะอันนั้นสะดวกเวลาไหนทักหาอาจารย์แล้วสอบถามรายละเอียดการดูดวงได้ถ้าใครไม่สะดวกโทรคุยพิมพ์เป็นคำถามได้นะคะเริ่มต้นคำถามละสามสิบเก้าบาทสะดวกอะไรยังไงทักหาอาจารย์อีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณกันอาจารย์ไปแล้วขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ